สวัสดีทุกคน บริการข้อมูลและวิเคราะห์ติดต่อได้GURU.Markets มาเริ่มด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน ต่อไปเราจะพิจารณาแต่ละพารามิเตอร์อย่างละเอียดมากขึ้น หากคุณสนใจคุณสามารถหยุดชั่วคราวได้ เราเสนอให้พิจารณาแต่ละพารามิเตอร์ขององค์กรที่อยู่ระหว่างการศึกษาอย่างละเอียดเพิ่มเติม เราจะมาดูปัจจัยพื้นฐานปัจจุบันของบริษัท Axsome Therapeutics Inc. Ticker AXSM บทวิจารณ์นี้สร้างขึ้นโดยใช้ข้อมูลปัจจุบัน ณ วันที่ 5 กรกฎาคม 2025 ตามการจำแนกประเภทGURU.Markets บริษัท Axsome Therapeutics Inc. อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Neuro 63 บริษัทเข้าร่วมการเปรียบเทียบ เราจะดูตารางการสั่งซื้อในตอนท้ายของวิดีโอนี้ ผลลัพธ์ของบริษัทที่เกี่ยวข้องคือ ลบ 8.5 จาก 10 คะแนน คะแนนเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ 1 คะแนน หากมองจากมุมมองที่กว้างมากๆ ภายในกรอบของตลาดโดยรวม เราพบว่าผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐทั้งหมดอยู่ที่ 1.8 จุด เทียบกับคะแนนติดลบ 8.5 คะแนนสำหรับบริษัท Axsome Therapeutics การเปรียบเทียบพลวัตของราคาหุ้นของบริษัท Axsome Therapeutics และบริษัทประเภทย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้น Axsome Therapeutics แสดงให้เห็นถึงพลวัตที่ 30.1% เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาของหมวดหมู่ย่อย 37887% มูลค่าตลาดขององค์กร Axsome Therapeutics มูลค่า 5.19 พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 76 พันล้านเหรียญสหรัฐ หมวดหมู่ย่อยนี้คือ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ 0.05 พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทุนหนังสือของหมวดหมู่ย่อยนี้คือ 30 พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบมูลค่าหุ้นในตลาดหลักทรัพย์กับมูลค่าทางบัญชีเราจะเห็นดังต่อไปนี้ ส่วนแบ่งที่ถูกครอบครอง Axsome Therapeutics ในหมวดหมู่ย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ 6.813% มูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ 0.163% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัท และมูลค่าตามงบดุลของหมวดย่อย แยก -1 คะแนน บริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษามีภาระหนี้จำนวน 0.195 พันล้านดอลลาร์ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ 397% ของส่วนผู้ถือหุ้นของบริษัท ผลลัพธ์สำหรับระดับหนี้ของบริษัท แย่มาก -2 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ 0 ค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดหมู่ย่อย 0 การประเมินมูลค่าหุ้นของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ต่อผลกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในกลุ่มย่อย แย่มาก -2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนล่าสุดติดลบ 278 ล้านเหรียญสหรัฐ คาดการณ์ว่ากำไรในอนาคตในช่วง 12 เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ 79 ล้านดอลลาร์ การประเมินตัวชี้วัดผลกำไรที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในกลุ่มย่อย ผ่านได้ 0 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ 12 ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ 4.8 การประเมินอัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อรายได้เมื่อเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้หมวดหมู่ย่อย ไม่ดี -1 คะแนน รายได้ในช่วง 12 เดือนล่าสุดอยู่ที่ 430 ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคตในช่วง 12 เดือนข้างหน้าไม่ทราบแน่ชัด การประเมินตัวชี้วัดรายได้ที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ไม่ดี -1 คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ติดลบ 64.4% โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ติดลบ 16.8% การประเมินอัตรากำไรจากการขายเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ -0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดหมู่ย่อยคือ 4.248% ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึงร้อยละ 60 จำนวนทุนตลาดต่อพนักงานของบริษัทคือ 7,601,000 เหรียญสหรัฐ และสำหรับหมวดย่อย 4739 พันดอลลาร์ การประเมินปริมาณเงินทุนของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน กำไรของบริษัทต่อพนักงานติดลบ 407.3 พันดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดย่อย ลบ 165.1 พันดอลลาร์ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อยทอลิตลบ 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งยอดขายต่อพนักงานของบริษัทคือ 633,000 เหรียญสหรัฐ ในหมวดหมู่ย่อยมี 981,000 ดอลลาร์ การประเมินรายได้ต่อพนักงานของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อยทอลิตลบ 0.5 คะแนน ปริมาณการทำธุรกรรมระยะสั้นอยู่ที่ 10% โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 6.4% ตัวบ่งชี้ RSI 14 แสดงระดับ 51% สำหรับบริษัท Axsome Therapeutics ในขณะที่ในหมวดหมู่ย่อยระดับ RSI 14 อยู่ที่ 56% ราคาหุ้นของบริษัทปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 105 ดอลลาร์ ราคาประมาณที่คาดการไว้สำหรับหุ้นของบริษัทคือประมาณ 177 เหรียญสหรัฐ มาดูตารางคำสั่งซื้อกันเลยครับ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดครับ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นในแต่ละฤดูกาลโดยระบบอ้างอิงการประเมินหุ้น GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้างโดยสิ้นเชิง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด อันเป็นผลจากการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ของบริษัท Axsome Therapeutics ระบบสารสนเทศและการอ้างอิงการประเมิน GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดการซื้อขายที่ราคา 105.44 ดอลลาร์ต่อหุ้น การสั่งเปิดเพราะบริษัทมีเรตติ้งค่อนข้างต่ำ การประเมินของบริษัทได้ดำเนินการโดยใช้วิธีการประเมินคือดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ 78.86 จุดตัดขาดทุนตั้งไว้ที่ 132.02 กรณีคำสั่งไม่ถูกปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss แล้วคำสั่งจะถูกปิดโดยอัตโนมัติเมื่อสิ้นสุดเซสชั่นในวันที่ 4 สิงหาคม 2568 หรือในวันซื้อขายสุดท้ายก่อนวันกำหนด เครื่องหมายการค้า SUPN จะเป็นรายการซื้อขายหลัก วิดีโอของข้อตกลงหลักได้รับการเผยแพร่ในช่องแล้ว เมื่อปิดคำสั่งใดคำสั่งหนึ่ง คำสั่งหลักหรือคำสั่งสมดุล ลำดับตรงกันข้ามจะกำหนดไว้ที่ราคาสุดท้าย ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากที่รับชมวิดีโอนี้ และใช้งานระบบช่วยเหลือ GURU.Markets